มิสแกรนด์ฝรั่งเศสประกาศสละตำแหน่ง อ้างถูกดูหมิ่นไม่ให้เกียรติ จากนี้ขอก้าวต่อไปอย่างมีศักดิ์ศรี เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นทุกคน เมื่อไม่กี่วันก็มีการปลดเรเชลกุปตะ และก็มีการแต่งตั้ง ซี เจ ไปเมื่อวันก่อนหมาดๆนี่เองค่ะ แต่จู่ๆมิสแกรนด์ฝรั่งเศสก็มาประกาศสละตำแหน่ง แล้วก็ให้เหตุผลว่าถูกดูหมิ่นไม่ให้เกียรติ เออ เอ๊ะ มันยังไง มาดูกันค่ะ เรื่องของเรื่องมันก็มีแบบนี้ค่ะ เธอได้ระบุเอาไว้ในแคปชั่นของเธอว่า บางครั้งการเดินจากไป ก็เป็นหนทางที่ทรงพลังที่สุด ในการให้เกียรติตัวเอง หลังจากที่ฉันเลือกที่จะอยู่เงียบๆ และอยู่ด้วยความภักดีตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ฉันเลือกที่จะให้ความชัดเจน ไม่ใช่ด้วยความโกรธเคือง แต่มาจากที่ฉันรักในความสงบ คุณค่าในตัวฉัน และความเป็นผู้หญิงที่ฉันเป็น ประสบการณ์นี้ไม่เคยง่าย แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมเช่นกัน ฉันขอบคุณเวทีนานาชาติที่เป็นโอกาส ให้ฉันได้เปล่งเสียงและรู้จักกับผู้คนที่น่ารักที่ฉันได้ร่วมงานด้วยที่ Miss Grand International โดยเฉพาะพี่สาวน้องสาวของฉัน ที่ได้อันดับท็อป สิบ และนางงามผู้คว้ามงกุฎคนล่าสุดนั่นก็คือ ซี เจ ขอให้เธอเดินเฉิดฉายต่อไปนะ ฉันรักเธอ ขอให้เธอเป็นตัวเองอยู่เสมอ ฉันจะเก็บบทเรียน ความเข้มแข็ง และแสงสว่างที่เราทุกคนเคยใช้ร่วมกัน แต่วันนี้ฉันกำลัง ก้าวไปสู่บทบาทใหม่ บทบาทที่ฉันจะได้พูดอย่างเสรี และเดินไปในเส้นทางที่ฉันเลือกเอง ท่ามกลางผู้คนที่ให้เกียรติฉันในตัวตนที่แท้จริงของฉัน ไม่ใช่บทบาทที่ฉันเป็น และต่อต้านการลดคุณค่าในตัวผู้หญิงทุกรูปแบบ ฉันไม่ได้เป็นแค่ตำแหน่ง แต่ฉันคือเสียงที่เปล่งออกมา ฉันคือแรงกระเพื่อม และฉันคือมรดกที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วพบกันใหม่นะ ในเส้นทางใหม่ของฉัน นอกจากนี้ใน Instagram Story ของเธอก็ได้มีการรีโพสต์คลิปดังกล่าว พร้อมกับแคปชั่น ตำแหน่งไม่ได้สร้างฉันขึ้นมา คุณค่าในตัวฉันต่างหาก ขอบคุณ Miss Grand International สำหรับการเดินทางครั้งนี้ แต่น่าเสียดายที่ฉันไม่ได้รับความเคารพอย่างที่ควรจะได้รับอยู่หลายครั้ง ฉันยังคงเป็น คนเดิม ของคุณเสมอ และตอนนี้ฉันกำลังวิ่งออกไปในเส้นทางใหม่ ในฐานะผู้หญิงที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีในตัวเอง เธอ เกิดอะไรขึ้น พออ่านจบฉันก็แบบขนลุกอะ แล้วเมื่อเช้าก็ยังมีแบบ มิสคอสโมท่านหนึ่งออกมาแบบว่า โพสอะไรประมาณอย่างนี้ว่าไม่สนับสนุนอะไรที่เป็นการแบบไม่ให้เกียรติผู้หญิงน่ะ แต่ฉันเดาว่าเธอคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ น้องผู้สร้างมีมหลายคนจำได้ใช่ไหมคะตำนานของเธอเนอะเธอมีมีมใหม่ๆแปลกๆมาตลอดซาฟิเอตูคาเบงเกเลมิสแกรนด์ฝรั่งเศสฉันเดาว่าเธอจะไป ประกวดมิสเวิร์แน่เลยเธอมาลุ้นกันค่ะ